สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Highlight ทองคำ Forex Bitcoin ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มไปชมในช่องได้เลย หรือที่ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มองหาโบรกเกอร์ดีๆ spread ต่ำนะครับ ผมแนะนำเป็น IC Market นะครับทำไมต้องเทรดกับ IC Market ด้วยผมทำเหตุผลไว้ให้นะครับในคลิปใน Channel เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคลิกดูด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใน IC Market มีบัญชี ECN ให้ใช้ด้วยทำไมเราไม่ใช้ Standard นะครับทำไมควรใช้ ECN ผมบอกไว้หมดแล้วในคลิปเนาะนะครับ เข้าไปดูกัน แล้วก็ถ้าสนใจนะครับ ลิงก์สมัคร IC Market นะครับ เปิดพอร์ตอยู่ด้านล่างนะครับ และสำหรับใครที่เปิดพอร์ต IC Market จากลิงก์ข้างล่างของผมนะครับ ก็เพื่อนๆลงทะเบียนมาหน่อยเนาะมันมีลิงก์ลงทะเบียนเป็น Google Form ใต้คลิปเนี่ยแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงเข้าห้องนะครับ จริงๆเป็นห้องที่ขอบคุณเพื่อนๆที่ สมัคร IC Market ต่อจากผมนะครับ ข้างในห้องก็จะมีเทคนิคการเทรด Time Frame H1 นะครับ เป็น Intraday Trading นะครับ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะมี แชร์แล้วกันไม่ได้สอนเนาะ Money Management แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ที่ผมขึ้นให้ทางขวามือเนี่ยนะครับที่ใช้เทรดอยู่สอบกองทุนทุกวันเนี่ยนะครับก็ เพื่อนๆสมัครกันเข้ามาแล้วก็ ลงทะเบียนมาให้หน่อยเดี๋ยวผมดึงเข้าห้องนะครับ มากันที่ cTrader นะครับมาดูกันที่ทองคำเลยนะครับทองคำก็เมื่อวันอังคารก็มีสัญญาณเพิ่มขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วนะครับแล้วก็จริงๆตั้งออเดอร์ไว้เนี่ยก็ตรงเส้นนี่แหละนะครับ3วันยังไม่มาเลย อย่างนี้ก็ต้อง cancel นะครับถ้าใครคิดว่าเกิน 3 วันแล้วยังไงก็น่าจะได้นะก็เอาเข้าไปเลยนะครับ1911 น้ำมันนะครับเป็นสัญญาณที่สวยตามตำราทุกอย่าง 2 วันปุ๊บลงมารับ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ก็มากิน stop loss ไปแล้ว <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็รอดูนะครับ ถ้ายังมีสัญญาณผมว่ายังมีโอกาสไปได้นะครับ ยิ่งถ้ามันเบรกเส้นกดตรงนี้ลงไปได้นะครับ มันจะสวยมากเลยนะครับ US 500 ที่ปรับตัวเป็นขาขึ้นขึ้นไป ตอนนี้เหมือนจะเป็นสัญญาณแต่ว่าอยู่ที่เส้น Dynamic Support นะ ยังไม่ได้ลงมาที่แนวรับรอรับที่ 4475 ก็ได้ มากันที่ AU นะครับ AU ก็เป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ที่เรารอก็เหมือนเดิมครับ 7415 นะครับ ประมาณตรงนี้มีสัญญาณก็ buy ขึ้นไปนะครับ EG นะครับ ตอนนี้มีสัญญาณแล้ว แต่ว่าไซส์เนี่ยมันใหญ่จน Risk Reward อาจจะไม่คุ้มอาจจะต้องต่อราคามันเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นรอเด้งนะครับ ตรงนี้เลย 8465 นะครับ แล้วก็ sell มาต่อกันที่ EU Signal ก็เป็น tail bar สวยครับ แล้วก็จุดที่จะเข้า sell เนี่ย ผมอยู่ตั้งไว้ตรงเส้นฟ้า 1119 นะครับ รอให้มันเด้งขึ้นมานะครับ3วันไม่ขึ้นมา cancel ทิ้ง stop loss ก็หายที่แท่ง signal นี่แหละนะครับ GU ก็เป็นขาลงฟอร์มตัวด้วยนะครับ เป็น signal ก็คือตัว inside bar นะครับ break out ตรงนี้นะครับ sell ลงมา 1.30825 นะครับ GJ นะครับ อันนี้ลงมาที่เส้นแนวรับแหละนะครับ ถ้าจะเข้าตรงนี้ 159.761 นะครับ กลางแท่งของ Signal นี่แหละ Signal ก็สวยละ Tail Bar นะครับ ต่อไปเป็น NU นะครับ ก็ยังเป็นแผนเดิมนะครับ รอให้มันขึ้นมายืนแล้วมี Signal สวยๆ ตรงนี้ได้นะครับ 6944 นะครับ แล้วค่อย buy ขึ้นไปนะครับ UCAD หลุด trend line ลงมานะครับ แล้วก็เมื่อวันพุธทำ low แท่งนี้ไปแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเป็นการเล่นหน้า sell แล้วนะครับ หลุดขึ้นมาแล้วเด้งขึ้นมา 1.2502 หรือว่าขึ้นมาที่ 2417 เงี้ยนะครับ เป็นจุดที่ sell ได้ทั้งคู่เลยนะครับ รอสัญญาณนิดนึง ก็ยูฟรังนะครับยูฟรังก็ลงมาที่แนวรับ 9237 นะครับ อีกแนวหนึ่งก็ 919 ประมาณเนี้ยนะครับ ถ้ามีสัญญาณตรงไหนก็ buy ได้ UJ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับออเดอร์ถ้าเราเข้าเนี่ยเราได้ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะตรงเนี้ยนะครับ stop loss เนี่ยถ้าใครวางตรงนี้ก็สูสีนะขึ้นไปเนี่ยนะครับ 2R ถึงยังไม่ถึงแนวต้านนะครับ วันเดียวได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็รอที่แนวรับตรงนี้แหละครับ 121.667 นะครับ มีสัญญาณก็ buy กลับขึ้นไปนะยูบาทนะครับที่มองว่าเป็นขึ้นไปละนะครับ ก็ตอนนี้ลงมา test แนวรับข้างล่างวันศุกร์ก็ดีดเลยนะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณนะ ก็ยังรอที่แนวเดิม 33.16 ตรงเนี้ยถ้ามีสัญญาณเราก็ buy ขึ้นไป เรามาดูกันที่ Bitcoin นะครับ break out แล้ว แล้วก็ย่อมาตามตำราเลยเนาะแล้วก็มี tail bar ตรงนี้นะครับ ใครยังไม่มีนะครับ ก็รอเข้าที่กลางแท่งก็ได้ ที่เหลือก็คือ break high ยอดนี้ขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะค่อยๆฉลับฉลับขึ้นไป กราฟที่ผมใช้ชื่อ cTrader นะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่ามันดีกว่า MT4 ยังไง เพื่อนๆตามไปดูในคลิปได้ผมทำใน Channel ไว้เป็น playlist ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเปิดพอร์ตนะครับ ก็ IC Market นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สมัครเปิดพอร์ตเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเข้าสู่ห้อง Thank you VDO นะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้าห้องเนาะ Trade Time Frame H1 นะครับ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เอาไป apply ใช้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ